สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสะระแหน่ลอยฟ้ากันนะคะ เริ่มต้นด้วยขวดน้ำขวดเล็กๆ จะขวดใหญ่ขวดเล็กก็ได้แล้วแต่ที่หาได้นะคะ แต่ว่าเราอยากได้ขวดเล็กๆ มาเจาะรูนะคะ จะใช้วิธีโบราณนิดนึงนะคะ ก็คือใช้ธูปตามที่เพื่อนใน YouTube เขานำเสนอมานะคะ เจาะรูรอบๆ และก็ก้นขวดโดยประมาณนะคะ แอบอายตรงใช้ธูปนี่แหละค่ะ <laughs> จากนั้นมาเรานำแกลบใส่ตรงก้นขวดไปก่อนนะคะ นำร่องเพื่อให้น้ำระบายดีนะคะ ประมาณหนึ่งเซนถึงหนึ่งเซนครึ่งก็ได้ค่ะ โดยประมาณ ใส่ดินปลูกลงไปค่ะ ดินปลูกนี้จะซื้อจากที่ไหนก็ได้นะคะถุงละสิบบาทยี่สิบบาท โดยที่ไม่ต้องร่อนนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ต้นสะระแหน่นี้นะคะ เป็นที่ต้องการมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเพาะขายได้ รับรองเลยว่ามีคนซื้อค่ะ แต่ว่าเราอย่าปลูกเยอะเกินไปแค่นั้นเอง ถ้าเยอะเกินไป ต้นมันจะสูงเกินแล้วมันก็จะไม่สวย ถ้าเกิดว่าเราเราปลูกเจ็ดวันแล้วออกสู่ตลาดได้เลยเนี่ย มันกำลังสวยเลยค่ะเมื่อเต็มทุกขวดแล้วรดน้ำให้ชุ่มนะคะ ถ้าดินไม่เต็มก็ใส่ดินเข้าไปอีก การเตรียมดินปลูกทุกสำหรับปลูกพืชทุกชนิดนะคะ จะต้องรดน้ำให้ชุ่มเสมอนะคะ เพื่อให้รากได้สัมผัสกับความชื้นได้เร็วนะคะ จากนั้นก็นำสะระแหน่มานะคะ เด็ดเอาส่วนข้างล่างสุดออกไปนะคะ เพื่อจะได้แทงเข้าไปง่ายๆ ตรงที่เราเด็ดใบอะค่ะ มันเป็นส่วนที่รากจะงอกนะคะ เหมือนทุกเคสเลยนะคะ ที่เวลาปลูกพืชจะต้องมีรอยต่อข้อต่อของใบกับลำต้นน่ะ จะเป็นส่วนที่รากงอกขึ้นมา ยิ่งก้านแข็งเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ แทงง่ายนะคะ ขนาดเสียบก็ต้องเบามือนิดนึงนะคะ เพราะว่ากิ่งมันอาจจะหักได้นะคะ ถ้าหักปุ๊บก็คือเปลี่ยนกิ่งใหม่เลยนะคะ โอกาสรอดต่ำ การปลูกใส่ขวดนี้เราสามารถนำไปขายได้นะคะ แถวบ้าน ตลาดใหญ่ก็ไม่แน่ใจ ตัวนี้สนนราคาประมาณขวดละสิบบาทได้นะคะ วัสดุเราไม่ต้องได้ซื้อหาที่ไหน นอกจากดิน แล้วก็ขวดน้ำเก่าๆ ซึ่งใช้งบประมาณไม่แพงนะคะ ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนเสร็จทุกขวดนะคะ จากนั้นเราก็เก็บไว้ในที่ร่ม แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะ เพื่อไม่ให้มันดินมันแห้งเกินไปนะคะ เขาจะติดง่ายมาก อย่าให้เจอแสงแดดนะคะ ไม่งั้นจะเหี่ยว ช่วงนี้เป็นช่วงที่สะระแหน่นี้กำลังงามเลยนะคะ เพราะว่าเขาได้รับอากาศแล้วก็ อุณหภูมิที่พอเหมาะ ไม่เหมือนฤดูฝนนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าสู่ฤดูฝนเมื่อไหร่นี้ก็ต้องรีบยกเข้าไปในที่ร่มนะคะ อย่าให้โดนฝน ไม่งั้นจะตายหมด ของบ้านเราไม่ไม่เคยตายเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้โดนฝนโดยตรง อันนี้ครบสิบวันแล้ว มีรากแล้วก็ แข็งแรงสมบูรณ์ดีแล้วนะคะ มีการแตกยอดบ้างแล้วนะคะ ก็แข็งแรงแล้วเราก็นำมาผูกกับต้นมะกรูดเลย เวลาแม่มาเก็บเขาก็จะได้ไม่ก้มค่ะ สามารถตัดไปได้เลย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ